สวัสดีค่ะ ขอเก็บภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะ หลังบ้านค่ะ นะคะ สวยไหมเอ่ย นะคะ ขอหันกล้องนิดนึงอึ๊บ นะคะ พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้วค่ะ พ้น ภูเขาหลังบ้านนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตก ตกนานพอสมควรค่ะ ดินคงจะชุ่มน้ำ อากาศสดชื่นค่ะช่วงเช้าๆนะคะ ถ้าตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ก็จะมีหมอกที่หลังบ้านค่ะ เก็บภาพบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากค่ะ นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากจะได้ขึ้น ผ่าน ภูเขานะคะ สวยงามไหมคะ นี่ค่ะ สวยเนาะ นี่หลังบ้านนะคะ เห็นไหมคะ ก้ม นี่ ถ้าจะมองในภาพรวม ก็จะ ทำให้เล็กลงนิดนึง นี่ค่ะ นะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆคะ สวยมากเลยเนาะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว แล้วก็ใกล้จะพ้นแล้วค่ะ นะคะ ภายใน 1-2 นาทีพระอาทิตย์ขึ้น พ้น จาก ภูเขานะคะเพื่อน ก็เดินเร็วอยู่นะ โลกหมุนรอบตัวเอง แถมพระอาทิตย์ ก็หมุนรอบโลก แสดงว่าพระอาทิตย์หมุนรอบโลกเร็วมาก ขึ้นเร็วมาก เนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ เอามาฝากแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะคะ